สวัสดีค่ะเพื่อนๆวันนี้มาพบกับชมพู่นะคะ วันนี้เราก็จะไม่ได้มารีวิวแต่อย่างใดแต่เราจะมาทำ vlog 1วันนะคะ เป็น one day trip ของชมพู่วันนี้ก็เป็นชม day นะคะ เดี๋ยวเราจะมาดูกันว่าเราจะทำอะไรในวันนี้กันบ้างนะคะ
ก่อนอื่นนะคะ เราก็จะแวะทานข้าวกันก่อนค่ะ วันนี้เราเลือกร้านเตี๋ยวไข่ตะลึงค่ะ เดี๋ยวเราเข้าไปดูกันเลย เริ่มต้นที่น้องโอเลี้ยงนะคะ เขาจะให้น้ำเชื่อมมาด้วยนะคะ เพื่อเพิ่มระดับความหวานอย่างที่เราชอบค่ะ น้องหม้อไฟไข่ตะลึงมาแล้วนะคะ เป็นไงคะ ไข่มะตูมยั่วๆนะคะ น้องจะเป็นเกาเหลานะคะ เราก็เลยสั่งเส้นเล็กเพิ่มมาค่ะ ทานของคาวกันเสร็จแล้วเราก็มาดูของหวานกันค่ะ วันนี้นะคะจะทานเป็นไอติมตัวนี้ค่ะ น้องน่ารักมากๆเลยนะคะ ผู้เลือกนมฮอกไกโดนะคะ แล้วก็เพิ่มเป็นตัวเจลลี่มาด้วยค่ะ เดี๋ยวเรามาดูกันเลย น้องได้แล้วนะคะ เป็นไงคะ น่ารักไหมมีหูยูนิคอร์นด้วยนะคะ เจลลี่ก็จะเป็นลายสีคริสต์มาสเลยเข้ากับเล็บสุดๆ ด้านนี้นะคะก็จะเป็นรสโยเกิร์ตค่ะ น้องน่ารักมากเลยหลังจากเสร็จสิ้นภารกิจที่เซ็นทรัลวิลเลจนะคะ เราก็เดินหน้าต่อไปที่พาราไดซ์พาร์คเพื่อดูหนังกันต่อเลยค่ะ ดูหนังครั้งแรกในรอบปีแบบนี้ แฟนจัดหนักจัดเต็มก็ VVIP ไปเลยค่ะ
นี่นะคะ เราก็ซื้อตั๋วเสร็จแล้วเราก็กำลังจะเดินลงไปดูเล่นข้างล่างนะคะ ซึ่งคนน้อยมากๆเลยค่ะที่นี่ตอนนี้นะคะก็เป็นเวลา 5:30นะคะ เราก็จะมาพักเบรกทานข้าวเย็นกันค่ะ เดี๋ยวให้ดูนะคะว่าอาหารที่เราทานนะคะว่าจะมีอะไรบ้าง
Yeah. Came at 17.
ตอนนี้ก็ได้เวลาเข้ามาดูหนังแล้วนะคะ เรื่องสไปเดอร์แมน เย้ อันนี้เราถ่ายเข้าไปได้ไหมคะ หรือว่าไม่ได้
แต่ถ่ายแป๊บเดียว
เข้านะ
ช่วยลดการสะสมของแบคทีเรียถึง 99% ให้ผิวสวย ผิวดูสุขภาพดี ยอดขายอันดับหนึ่งค่ะ
ตอนนี้นะคะก็เป็นเวลา3 ทุ่มนะคะ เราเพิ่งดูหนังเสร็จแล้วเราก็มาทานข้าวต้มกันต่อ ที่นี่ชื่อร้านว่าข้าวต้มปูทองค่ะ
ร้านข้าวต้มปูทองนะคะ อยู่ริมถนนเฉลิมพระเกียรติร9อยู่ระหว่างซอย 8 และซอย 9 ตรงข้ามจะมีเซเว่นอีเลฟเว่นนะคะ ใกล้ร้านป้าโอ่งนะคะ ที่เรียกติดปากกันว่าร้านกระโปรงแดงอีกหนึ่งร้านข้าวต้มรอบดึกที่ขายดีและราคาไม่แพง พนักงานนะคะจะใส่กระโปรงแดงเป็นเอกลักษณ์ของทางร้านเมนูกับข้าวจะมีหลากหลายมากๆนะคะ ยามค่ำคืนเนี่ยถ้ากำลังมองหาร้านข้าวต้มที่อร่อยแล้วก็ราคาประหยัดเนี่ยแนะนำเลยอิ่มอร่อยและสบายกระเป๋าค่ะ พนักงานนะคะ บริการดี แล้วก็อาหารมาเร็วมากๆนะคะ ปิดดึกนะคะ เอาใจสายโต้รุ่ง
บรรยากาศนะ คือคนเยอะมากเลย
นี้นะคะเราก็เสร็จสิ้นภารกิจสำหรับ one day trip ของทริปนี้กันนะคะ ยังไงก็ฝากติดตามนะคะ เป็นภารกิจตั้งแต่เช้าจนถึงเย็นเลยยังไงนะคะก็ good night ทุกคนนะคะสำหรับวันนี้บ๊ายบาย